ชีวิตรัก สามสิบสี่ ปีถูกห้ามคบ-ยอมอยู่แบบไร้ตัวตน บ้านนกสินจัย ไม่ง้อสามี เผยเหตุที่ไม่คุยกันเป็นปี หลังผันตัวเป็นผู้จัดละคร นก สินจัย นักแสดงและผู้จัดละครชื่อดัง โดยล่าสุดนกได้เผยถึงชีวิตที่ไร้งานมานานนับปี ว่างครบหนึ่งปีพอดี หยุดตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกสี่ ไม่มีละครเนื่องจากติดสถานการณ์ครั้งที่สาม ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีที่แล้วก็หยุดเลย ไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดง จึงคิดว่าดีเหมือนกันเพราะต้องเป็นผู้จัด ทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยคิดว่าจะกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ ถามว่าติดใจผู้จัดไหม ต้องดูก่อน ถ้ามีงานแสดงก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว นอกจากนี้ได้เผยชีวิตรัก สามสิบสี่ ปีกับสามี นกฉัตรชัย สมัยก่อนดาราห้ามเป็นแฟนกัน นก สินจัยได้เผยว่าเขาไม่ได้ห้ามแต่ต้องแอบ ถามว่าจีบกันอย่างไร นก สินจัยได้ตอบว่าเขาจะบอกว่านกเป็นคนจีบเขา ซึ่งดิฉันไม่ยอมรับ จากนั้นนกฉัตรชัยก็อธิบายต่อว่าเขาโทรมาหาก่อน ทำเอาภรรยาต้องรีบบอกว่าตอนนั้นโทรไปเรื่องงาน งานนี้สามีก็รีบบอกว่าก็โทรมาเรื่องงานแล้วก็ยังโทรมาอีก และจำได้ว่าผมขับรถไปรับที่บ้านเพื่อไปกินข้าว เวลาที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน เวลาจะง้อกันแค่กาแฟถ้วยเดียว ซึ่งคือวิธีง้อของนกชาย ส่วนนกหญิงนั้นไม่มีวิธีง้อสามี เคยงอนกันนานสุดกี่วัน ก็ได้รับคำตอบที่ทำให้ทุกคนตกใจไม่น้อยว่าทั้งคู่นั้นงอนกันนานเป็นปี ซึ่งนกฉัตรชัยบอกว่างอนไม่พูดด้วย ไม่มองหน้า อยู่แบบไม่มีตัวตน พิธีกรจึงถามว่าไม่อึดอัดเหรอ นก สินจัยก็ตอบว่าเดี๋ยวเขาก็มาง้อ เคล็ดลับของรักของทั้งคู่ ซึ่งนกฉัตรชัยได้บอกว่าจริงๆมันไม่ง่ายเลย การที่จะอยู่ด้วยกันแล้วเกิดเรื่องขึ้นมาและเป็นเรื่องใหญ่มันจะก้าวได้หรือไม่ได้ มันก้าวไปคนเดียวไม่ได้ มันต้องก้าวไปพร้อมๆกัน ถ้าจะแยกก็ต้องแยกกันแล้วหาทางเพื่อกลับเข้ามาเจอกัน คุยกัน เพื่อก้าวข้ามไปด้วยกัน นิยามความรักของเรา มันเปลี่ยนไปจากสมัยเด็กไหม เปลี่ยนนะ ก็ด้วยวัยภาระหน้าที่ต่างๆ เราโตขึ้นเราก็รู้ว่าความรักมันก็เหมือนหน้าที่อย่างหนึ่ง แต่พอเราโตขึ้นเรารู้ว่าหน้าที่บางอย่างมันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก เราโตขึ้นเราก็รู้ว่าหน้าที่ตรงนี้มันถูกวางไว้ได้ มันสบายๆได้ มันผ่อนคลายได้ ความรักมันเป็นผู้ใหญ่ขึ้น มันมีความเป็นเพื่อนกันมากขึ้น พอทำงานด้วยกัน ยิ่งมาทำงานเบื้องหลังมันเหมือนยิ่งเป็นเพื่อน มีอะไรก็ต้องคุยก็ต้องถาม บางทีมันก็ทะเลาะกันนะ คือความเห็นมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว เขาก็มองภาพหนึ่ง เราก็มองแบบภาพหนึ่ง ก็เถียงกันได้ก็เถียง ถ้าเถียงไม่ได้เราก็ต้องฟังอะไรอย่างนี้ มันเรื่องรู้ที่จะแบบอลุ่มอล่วยผ่อนปลนได้